มาจ้า วันนี้เราจะมาแว้นรถผจญภัยหาเห็ดโคนกันนะจ้า บุกป่าบุกไฟบุกทะลุทุกอย่างจ้า เพื่อเห็ดโคนเท่านั้นจ้า
โคนไหม ก็ป่ามันอ่ะมีเห็ดโคนไหม
กำลังตามหาเห็ด
ฝากคุณตายที่จะไปนู่นเลย
เจอแล้วจ้
นู่นน่ะนู่นน่ะ
เงียบ
า
นู่นน่ะเต็มเลย
ช่วยกันเก็บ
เต็มพื้นเวิงนู่นเลย
โอ้เห็นมันก็ไม่เก็บเลยเนาะลูก
แต่ไม่มีอะไรมาเลยฉันมาเดินเล่น
เอากองไว้ก่อนมึงเอารถทุกกันก่อนพิษ
บนเล่นนี้
ไม่เป็นไรดอกใครเขาก็มาเก็บยังเห็นแล้ว
เอาไหนเอากระตาไปกันนี่นั่น
โอ้โหเต็มเลยนี่
เอาในกระตาลูก
เนี่ยฉัน ได้กลิ่นอะไรหอมๆยังเลยเดินเข้ามาดู
เอ๊ะ เข้าไปทางนู้น
นู่นน่ะทางนู้นก็มีด้วยเนี่ยทางนู้นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
โอ้โหเราก็ได้เนอะ
เต็มเดินเลยนู่นน่ะทีม
มันบานแบบเวทมันอะไรมัน เวทมันเอาตะกร้ามา
มา
เฮ้ย
ไอ้นาย
มีสูงมั้ย
ไอ้นายเอานี่คลุมหัว
เวท
เฮ้ยเงียบเงียบเงียบ
บัสเอานี่ใส่หัวลูกมันจะได้ไม่รู้
กองไว้ก่อนครู ไอ้น้องจะมาทางนี้ โอ้โห เก็บเห็ดนะคะเห็ดโคนเยอะแยะเลยเห็ดปวกค่ะ เก็บนะคะมาช่วยกันเก็บเห็ดนะคะ เก็บเร็วๆกันเถอะ
นี่แหละผลพวงจากที่ว่าฉัน
จะมีคนมาเห็น
พาแกไปทำบุญไงแล้วว่า
ใช่ผลพวงด้วย
ถูกเบอร์กันเห็นไหม
อุปทาน
ก็ไป
นายระวังเหยียบไม่ต้องกลับไป
เรียกมึงเหยียบไหมนะ
เหยียบดอก
อยู่กับพ่อไป
กูไม่เห็นเอามีดนั่นนะ
ได้เลยเฮ้ย
เก็บนะคะเห็ดโคนเห็ดปวกค่ะ นี่นะคะนี่นะคะเยอะแยะไปหมดเลย เห็นไหมคะดอกสวยๆ
ไปเหยียบทำไมนายอย่าไป
ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
มันเอานั่นกินหัว เฮ้ยนายไม่ต้องไปเก็บนะฮะ
ดวงดีนะวันนี้มาเจอเห็ดปวก เห็นไหมคะ
เฮ้ยวานเลยกูก็ไปถอกมัน
ลูกไม่เจอไม่เป็นไร ฮะ
มาจ้าวันนี้มาเก็บเห็ดโคนกันจ้าตอนเช้าเช้าจ้า มาจ้ามาดูกันจ้านี่ไงจ้านี่ไงจ้า
เจอเป็นฝูงเลยจ้า
จ้า
เฮ้ยคอหักเลย
ทางนู้นน่ะดอกดีๆนู่นน่ะทางนี้มันสู้มันแล้ว
นี่พวกแกไม่รู้จักมา
โอ้ยอีหนัง
บอกทางนู้นน่ะดอกดียังวะ
จักมากันพวกแก
มาเลยทากรุ่นใหม่
วันนี้เยอะมากเลยจ้า
เยอะมากเลย โอ้ยพ่อไม่เห็นเนี่ย
วันนี้เยอะมากเลยจ้า
จ้ามาจ้ามาเก็บกันจ้า
เยอะเป็นฝูงๆ อยู่ใต้ใบหญ้านะจ้า
ใบไม้ ไหนดอกมันสวย
อยู่
นี่น่ะดอกทางนี้น่ะสวย
ใต้ใบไม้นะจ๊ะ
ฮะ เออมันงอกแต่วันก่อนตอนบ่ายได้ตรงนู้นไปดูอีกอย่าง
ถ้าเกิดนี้มันจะทุงอกทางอื่นไหม ประเภทมันจะเงาะทุทางอื่นอีกไหมเนี่ย ข้าง
มันก็งอกอื่นก็เดินหา
ๆฮะ
ตรงอื่นก็อาจไม่แน่น้องเอก
จิบจิบวัดระวังเหยียบนะจ๊ะ
ไม่เข้าไปพ่อยังไม่เข้าไปเลย
กินเก็บใส่ตะกร้า
จะหาเห็ด
แย่เลยมันสู้แล้วนี่เห็นไหม
ตุ๊ดขั้น
ไม่อยากเข้าไปเหยียบ
ใส่ถุงขายได้ไปเที่ยวขาย
มาเก็บเห็ดโคนด้วยกันนะจ๊ะ
พวกงูใหญ่เนี่ย
อยู่ใต้ใบไม้จ้า
เมื่อตังแยกกันเลย นี่คือฟองก็มีด้วย เก็บใส่ตะกร้ากันค่ะ
อยู่ใต้ใบไม้เยอะมากเลยจ้า อุ้ยได้เต็มตะกร้าเลยจ้า
ไว้ตัง ค่อยๆเก็บนี่น่ะเดียว เมื่อเธอมึงไม่เห็น
ไม่ใช่ตรงพุ่งน่ะตรงหน้าตะกร้าเยี่ยวน่ะ
เนี่ยเลิกขึ้นเถอะเนี่ย เดียว มึงไม่เห็นเนี่ย ดอกนี้เขาเอาไปเถอะไปต้มเอง
อยากใช่แหละ
ดูสิจ้าเป็นฝูงเลย
เห็ดเมา
ดูจ้าได้เยอะมากเลยจ้า
อยากเก็บมากกว่านี้
เก็บใส่
จ้า วันนี้ได้เยอะมากเลยจ้าวันนี้ แถมกระบุกมาให้ด้วยจ้า